ทักทาย เอฟ ซี นะครับ
สวัสดีจ้า
คุณนายเพิง ไปไหนบ้างในมือนี่
สวัสดีค่ะ
ไปไหน
ข้าว
อิหยัง
หลามข้าวไหมจ้าเนี่ย
บ้าดาบเท่า เจ๊น้อย
จ้า
ครับ
ลาบข้าวลาบข้าวเอา
แม่ ได้ท่องกินเที่ยว
ครับ
<laughs> บ่อยู่เฮียนอยู่ร้านให้จะไปยังไงเดี๋ยวมาพี่ได้ท่องขอรับ
ต้มยำกัน ไม่ยังไม่ยัง
สมปลาไหมได้สมปลาเอ๊ะ มาพี่น้องมามาเลย
ผมปลาขาวจ่อย
โอ้ยคักกว่ายังครับ
ลาบเท่าเด้อ
เข้าให้
ไม่ได้กินลาบเท่าดไม่ได้กิน
เข้าแท้
เท่า
โดนไม่ได้แซ่บ
เท่าเก่าเท่าเก่ามันเป็นเท่าไหมดิ
เท่ากันเลย
เอ๊ะเท่าเก่าดิทุกนี่
งามงามเขาเจ้าวางขายสวยๆอยู่ แต่ว่าไม่เจ้าเดียวนี่แหละ
เท่าเก่า ไปหาใจคลิปได้ในห้องมือนี่
เราจะพาไปซิดเบ็ดไปซิดเบ็ดจะไปซิดเบ็ด
จับเท่าครับ
เมตตา
เวียดนาเทียมเฮา ปากกาเฮาปิ่ง
อืมเนาะ
อะไรของกันไง
ปิ่งปากกายิงปลาอยู่เฮา เราพาไปจุดปิ่งปลากา
เนี่ย นี่บ่
เดี๋ยว
เชี่ยวไปแดกบน
อืมไม่ประเดี๋ยว
มาพี่น้องมา
สาวว่าจะซื้ออยู่โอ้ย นักน้องว่า น้องว่า
ผู้ใด ปลาขาวสวยพี่น้องเอ๊ะติดเส้นไหนเอ๊ะ
เราพยายามมา
เป็นไงในห้องแซ่บว่าปลาขาวสวย
เออ
ใช่ไหม
<laughs> ลองดู
พอไปจากการที่คุณส่วนเนาะ
บอกเราอยู่ว่าจะเฝ้าไปสิพาจะไปน้ำอยู่
นี่ไง
เออ
แซ่บป่ะ
ครับ
เราของก็ได้หยุดเรียน
ขอไปเบิ่งนะครับนี่ ช่างในห้องกินเที่ยวคุณกินเที่ยวเนี่ยครับ
ไม่กินกับเพียว
ไปอีกกำลังอีกคนเนี่ยครับ
กินเที่ยวอย่างเดียว
ครับ
ไม่ง่ายอย่างกัน
ม่านออกพรรษาพี่น้อง เยอะหน่อยไปยังไงเยอะหน่อยอ่ะ
สบายดีจ้ามื้อเขาออกพรรษาไปเบิ่งบั้งไฟพญานาค
ครับ
เดี๋ยวกัน มีแล้วมือแรงนี่
เนาะ
คนไหนเบิ่งหลายบ่
หาเบิ่งเลย
คนหลายๆครับเขาจะเจ้าจัดงาน เนาะเอาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
คือเก่า
ออมน้องว่าจะออมน้องว่า
แม่ยังผมว่าได้แม่ยังก็นั่งไก่แท้เอาพ่อไปทางไหน
ไม่แก้วอัน
ฮะ
เกี่ยวบีเพิ่นอยู่
ผมบอกว่าชื่อเนื้อมากมา
อะไร
เนี่ยเอมาแต่เอาไอ้นี่นี่กำนัน
มักแซ่บลาบเทาแซ่บครับ ตัวน้อยมันได้อีกเด้อล่ะตัวน้อยก็บอกมาแบ่ง
พริกหมากใส่อีก
เออ
ก็เลยกินโดน
โอ้ยบ่มีผู้ใดเฮ็ดให้กินเนาะ
แทนพวกเนี้ยแล้วลง
ไม่ใส่
ครับยังไงเลยครับยังไงเลย จัดครับยังไงเลยปลาข้าวซอย
เห็นแต่เขาเจ้าอันอยู่ในคลิปหลับเท่าหลับเท่า
ปลาขาวซอยปลาขาวคุล่ามปลาขาวคุล่าม โอ้
พี่น้อง ตุ่มปลาข้าวซอยครับ
เอาเด้อป่ะ
ใส่ตัวนึงเนี่ยบ่
อ่ะ
อ่า
ย่างละหน่วยบ่
ว้าว
อืมเป็นแซ่บครับครับพี่น้อง
ปลา
เดี๋ยวเมนูเนี่ยทำว่าท่านหอดครับมือนี่มันไต่จนจริงๆครับมันมาหอดแล้วเนี่ยจะค่อยไป เป็นช่วงๆเด้อพี่น้องเด้อผมได้เบิ่งคนไทยเอฟซีบ้างนะครับ
ตัวเนื้อแล้วแม่นบ่ อืม
หลับเท่าเท่าเก่าที่พี่น้องเนี่ยเท่าเส้นใหญ่ๆไหมโอ้เท่าไหมคือเท่าเก่าก่อนเท่าเก่าเนาะ
ไม่ได้กินเชื่อแซ่บ
อันเท่าไหมมันอ่อนมันเป็นเป็นเรื่อยๆขึ้นนั่นนี่อันนี้เป็นเท่า เท่าเก่ามันจะเป็นเส้นแม่นบ่
ดูบ่กินน้องงัวกินแต่ลาบเทาบ่
อืมน้องว่าขายบอกเลยว่าอย่ามาตัดกัน
จากละเจ้าก็ว่า
ปานนั้นเสียวต่อมาอีก
ว่าจะเอาตัวกับบันบ้าง
ต่อโลละหาร้อยนี่ งามหนึ่งว่างเต็มอยู่
ครูหน่อยเราอยู่หนองคายเราเราว่า
บางบางตัวโลสองร้อยเนาะใหญ่เสียงไว้ ตั้งอย่าขาย
เอาพี่น้องมา
อยากตำรวจจับทหารอยู่เต็มทางโค้ง
แซ่บน้ำก็ไม่ได้อาบอยู่ ความเส้น
เดี๋ยวเรา
ตัวผีเนี่ยบ่ได้กินมาตำม่ง
เอาเป็นระบอก แล้วเนี่ยแต่แซ่บ
เพราะว่าเพิ่นตำแซ่บอยู่
แต่แซ่บประเด็กตอน
จริงไหมนะเอา สีบัวข้าวใส่นะ
จังหวะของเขา
พริกน้อยโป๊ะพริกน้อยโป๊ะ
เอ็นเอ็น
นี่ไงว่า
โอ้ยบักตัวปี ฝากไปตำไม่เด้อ
เออ เดี๋ยวมันไงว่าเดี๋ยวสิฝากไป
มาพี่น้องมา
แม่ไปต่อห้อยอยู่ยังวันนี้
แม่น บ้านขอเลยวัดใดมือ
ที่ไหนจะไปเที่ยว
อืม
บัวบ้านวัด
แบบ
เอาบ่อนไปว่าจะไม่กินของยาก
กินอยู่แล้วถ้าไปกินก็ยังอ่ะ กินได้ มันเขาเรื่องของมัน เอาไว้ไหน
กินกับหยังมันไม่ได้กินเป็นไง
ปลาดี
เอาไม่ได้ว่าสิไม่กินเงินค่าเข้า
ให้ของวัดมา
นอนอยู่ กินเป็นอยู่
เจ็บเนี่ย
หยอดน้ำสูงเมียเมียเมียจะมาเมียเขาอด ค่อยมากค่อยมาก มามา หมอมาพี่
นอนนอนก็เมื่อย
อันนี้แก้วยังไงพ่อ
เจ้าบี
แก้วบีแก้วขม
เจ้าธรรมดา
แก้ว แก้วขมเท่านี้ละ
เนื้ออะไรบ่ครับเนื้อ
เนี่ย เขานั่งเอาเขามาอยู่
พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าสร้างบุตรด้วยครับนั่นก็ไม่เฒ่านะ <laughs> บัดนี้ต้นที่เรียนมาว่าท่านเอบัดนี้เอาต้นงอ
เรื่องมันเชื่อม
เสียวต้นมะง้อว่าท่านบัดเนี่ย
ไหน
ว่าเสียวต้นมะง้อกับบักอันบักพร้าว
มันอยากเปลี่ยนมันยากก็อยากได้
น้ำหอม มันมันเพี้ยนมันเป็นยากว่าท่าน
แม่นเยอะ
กับต้นลำไย
มันหลายแล้วผมว่า
มันถือคักนะลุงต้นแล้วจะถืออยู่ตลาดกลางดงไหม ต้นละร้อย ร้อยกว่าบาท
อืม
เออร้อยเช้า
ในรถเลย
แต่ว่ามันถือเลยแพ่เอาใส่มาสามสี่ต้นมันจะใส่มาว่าได้
จะได้
ควรจักเสีย
อันแม่ฟอร์จูเนอร์มาเสียได้อันใส่ได้มันหลายอยู่
ข้าวน้ำหอมตัวละเก้าบาท
ปั๊บบอแล้วนอนมาเลย
อาจจะมาใหม่อยู่
อืมไปเอาข้าวน้ำหอม
มันหอมมาแล้วปลูกของไอ้หน้ามอง
เก้าบาท
มะพร้าวน้ำหอมต้นเก้าบาท มะพร้าวน้ำหอม
มองไอ้หน้าใต้ข้างเดียวกันเออ อยู่ก็ได้
ติดกล่องเรากันเดี๋ยวที่มาเบิ่งร้านกัน
สุ่มปลาครับ
ไม่มันเสียติดกล่อง
ลาบเอาเด้อพี่น้องมาเด้อ พี่น้องซี อันนี้คือยังเซียน กับลาบเท่ามาตัดกันแล้วพี่น้อง ห้ากล้วยไปนะครับพี่น้องห้ากล้วย
ตัวตลาดเท่ากันเนี่ย
ห้ากล้วยหอมเพราะว่ายังใส่ผักกาดน้ำมันนี่เขา มันบ่เดาดินไปเลย
ไม่ได้ใส่หลาย
ฮะ
ไม่ได้ใส่หลาย
ใส่อะไรมันเดาดินปั๊บปั๊บมันแสบเลยเนี่ยเห็นเป็นเห็นดิน
นี่ล่ะเตรียมห่อ
ยังอีกอยู่ให้ออกหมด
นี่พี่น้อง โอ้ยแสบเลยปะเนี่ย
ตัวหวาน
รู้ว่ามันเนี่ย
ว่า
เออ
อยากกระบาดเข้า
อยากบอกนี่แหละไม่ลืมบอก
แม่เพิ่มสุดท้ายเอฟซีบางเนี่ยนะครับหักกล้วยมันหักกล้วยมันนั่นน่ะ
นี่คือหา
หักกล้วยไหม หักกล้วยเออนั่นน่ะหักกล้วยนั่นน่ะ
อย่างคุณ
มันเป็นหักกล้วยก็มัน บักไข่สาเป็นไงครับ
เกี่ยวแซ่บ
แซ่บแซ่บเนี่ยน้องงัวไหมน้องงัวออก เอออันนี้น้องงัวออกด้วยครับมันเป็นน้องงัวตายในท้องแต่น้องงัวในท้องนั่นเขาให้เอาขาแม่มันแล้วมันจะเป็น มันสิเบิร์น
แกอยู่เนาะ
มันเหนียว
มันสิบ้านไข่จังสีเลย
มันสิมันสีเหนียวพวกไงอันนี้สิ
ปั่นคลอยแกอยู่ค่ะไอ้จ๋ามัน
อันนี้ไข่ซา
อันนี้มันสีอันนี้มันสีนิ่มครับ มันไม่เหนียว
นี่นี่ พูดเรื่องโยม
ขายถุงวันละให้รถ กระดาษ
เหมือนเดิมพี่น้องเด้อ
พอดีเป็นเนาะ
แซ่บครับ
ปลาปลาสมพอดีเป็น
ยอด ปลาสมบูรณ์แซ่บ
แกง
แกงก็ไม่ใช่พักฉันแย่ง
แกงเขารออยู่
แต่ว่าเป็นยังผสม
เนี่ย
จิกนั่นไง
ก็ไม่ใช่พักฉันแย่งออกไปหน้า
แต่เป็นแกงน้ำไม้ไร่นั่นแหละสด
พอพี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่
ๆหมักได้บ่
แม่
มาเลย มาเลยนะ
ไม่ทำไม
มาเร็วๆมา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนี้ไปกินของอิมมันน่ะถ้ากิน
ไปเรื่อย
ครับ
ตาพี่กินเขาแล้ว
แซ่บหรืออะไรก่อน แซ่บไม่ได้ยิ้มไหม
เออแซ่บมาเสิร์ฟไปแล้วยิน
เอาแสบก็สีไปเอาเอาถือก้อนมู
มามาแน่ๆมา
ได้ยินว่า ยัดใส่ยัดใส่ จ้า
บ่แซ่บน้ำใช้กล่องไงเนาะ
เดี๋ยวก็หลายมันก็กล้ามา
ไปให้ไผ คือแม่มัน นี่ไอ้ที่แบบร้านเขามาเรียก
น้องเบื่อ
แม่
แม่ หน้าน้ำแล้ว
เอาเขาบ่ติ๊บแล้วบ่
บ่เลยเด้
เอาติ๊บที่สองบัดนี้
น้ำหนักเป็นห้าโลบัดเนี่ย
เดี๋ยวพาข่อยกินข้าวไรเดอร์ว่าซั่น คุณเพิ่นสิมีแต่คำใหญ่
เอาล้างห้องไว้
ๆแหมไม่ใส่สนะ
มาพี่น้อง
จะเรียก
ต้มปลาข้าวซอยต้มปลาข้าวซอยแซ่บดี
เนี่ยไปช่วยช่วยมันช่วยเยี่ยมกันไปไม่เข้ามาเดียวกันมาช่วย
นี่อ้อยยังของมาจับเลย
เพราะว่าตกแรง ตกแรงเพราะว่าถึง
เป็นไงครับ
ตู้เสียงถึง
อ้าว
แซ่บปะ
เปล่าเปล่าไม่ได้แซ่บ ของ
ไว้ทำเนี่ยเนาะ
เอาเรา เอาเลยจ้าแล้วไปเจอกันคลิปละเขียนทำไม
เนาะได้เพิ่ม
สวัสดีค่ะ
ได้ทุ่ง
ครับ
แม่ พ่อ ไปแล้วครับผม
เอาไว้
เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ